สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อความสว่างแท้ ชีวิตที่เราต้องเป็นพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้1ยอห์นบทที่1ข้อที่5ถึงข้อที่7โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของบทเฝ้าเดี่ยวนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องที่ประทับใจเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าจดหมายจากชายชาวอังกฤษในหิมะจดหมายจากชายชาวอังกฤษในหิมะในฤดูหนาวปี 1946 นะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ชายชาวอังกฤษชื่อวิลเลียมฮาร์เปอร์เขาเดินทางกลับบ้านหลังจากทำงานในเหมืองถ่านหินทั้งวันหิมะตกหนักจนทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีขาวทำให้เขาหลงทางเขาเดินฝ่าความหนาวเหน็บเพียงลำพังมีเพียงแสงไฟจากกระท่อมบนเนินเขาไกลๆเท่านั้นเขาเขียนเล่าเหตุการณ์นั้นไว้จดหมายถึงภรรยาว่าถ้าวันนั้นผมไม่มีแสงดวงเล็กๆจากบ้านหลังนั้นผมคงหลงอยู่ในความมืดและความสว่างเล็กๆจากบ้านหลังนั้นเองในความขาวโพลนของหิมะที่มีสีทึมๆเพราะว่าเป็นเวลาใกล้พลบค่ำแล้วถ้าไม่มีแสงสว่างดวงเล็กๆนั้นผมคงหลงอยู่ในความมืดความสว่างเล็กๆทำให้ผมรู้ว่าผมยังเดินถูกทางแสงนั้นไม่ได้ดังไม่ได้ใหญ่ไม่ได้สว่างมากๆแต่แสงสว่างนั้นก็นำผมกลับบ้านได้จริงๆคืนวันนั้นวิลเลียมรอดชีวิตเพราะแสงดวงเล็กๆเพียงดวงเดียวแสงไฟดวงเล็กๆเพียงดวงเดียวทำให้วิลเลียมรอดชีวิตไม่ใช่เพราะว่ามันสว่างที่สุดนะครับแต่เพราะว่ามันแท้เป็นแสงแท้และมันซื่อตรงต่อหน้าที่ของมันพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับ พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและในพระองค์ไม่มีความมืดถ้าเราพูดว่าเรามีสามัคคีธรรมกับพระองค์แต่ยังเดินอยู่ในความมืดเราก็พูดโกหกเราเป็นผู้ที่พูดมุสาและถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างเราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูก็ชำระเราให้สะอาดจากบาปทั้งสิ้นพี่น้องครับเราต้องดำเนินชีวิตในความสว่างดังที่พระองค์ทรงเป็นความสว่างการเดินในความสว่างนะครับในหนังสือคู่มือได้เขียนครับว่าการเดินในความสว่างหมายถึงดำเนินชีวิตตามความจริงและตามพระบัญชาของพระเจ้าความสว่างของพระองค์คือความบริสุทธิ์ความรักความจริงและความชอบธรรมการดำเนินชีวิตตามความสว่างนี้เองเป็นวิธีเตรียมใจสำหรับเทศกาลรับเสด็จเพราะเป็นการรอคอยพระเยซูคริสต์ด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆพี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความสว่างไม่มีความมืดนะความมืดไม่มีในพระองค์นะครับไม่มีหลอกไม่มีปลอม ไม่มี ของเทียม ไม่มีซ่อนเร้น พระเจ้าคือความสว่างเพราะฉะนั้นพระเจ้าคือความจริงความจริงเป็นความสว่างเหมือนแสงจากบ้านบนเนินเขานะครับที่แสงนั้นซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเอง ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าพระเจ้าไม่เคยทำให้ผู้ที่แสวงหาพระองค์หลงทางในพระองค์นั้นไม่มีความกำกวมนะครับไม่มีความคลุมเครือไม่มีสีเทานะครับมีแต่สีขาวบริสุทธิ์ครับและตรงข้ามกับพระองค์ก็คือความมืดสีดำครับฉะนั้นในพระองค์เมื่อไม่มีความกำกวนไม่มีความคลุมเครือไม่มีความซ่อนเร้นการเดินในความสว่างคือการเลือกนะครับเลือกที่จะเดิน นะครับในชีวิตของเราเนี่ยเราต้องเลือก ฉะนั้น การดำเนินชีวิตในความสว่างก็มีความหมายประการที่2คือเราต้องมีสามัคคีธรรมที่แท้จริงกับพระเจ้านะครับการเดินในความสว่างไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างผู้เชื่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับหมายถึงพี่น้องคริสเตียนนะครับลูกของพระเจ้าเราต้องมีสามัคคีธรรม อย่างแท้จริงสามัคคีธรรมที่แท้จริงนั้นก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างผู้เชื่อด้วยกันเองและความสัมพันธ์นี้เกิดจากชีวิตที่ แตะต้องซึ่งกันและกันครับเกิดจากการเปิดใจนะครับเกิดจากความซื่อสัตย์โปร่งใสนะครับเกิดจากแต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องดำเนินชีวิต ตามความสว่าง ฉะนั้นในเทศกาลรับเสด็จนี้เราได้เรียนรู้ครับว่าความเชื่อของเราเชื่อมโยงกับชุมชนผู้เชื่อครับ ความเชื่อของเราเชื่อมโยงกับคริสตจักรครับเพราะฉะนั้นทำให้เราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันและยืนยันนะครับในความดีความถูกต้องความงดงามของกันและกัน ในความหวังที่เรามีอยู่ ฉะนั้นเมื่อเราคิดถึงตรงนี้นะครับการเดินด้วยความสว่างนั้นก็คือความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้ายอมให้พระองค์ส่องเข้ามาในพื้นที่เราอยากจะปิด นะครับพื้นที่เราที่เราไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้เราต้องให้ความสว่างเข้ามาก่อนนะครับและความผิดที่เราไม่อยากให้ใครรู้นะครับเราต้องให้พระเจ้าได้ชำระได้หยิบยกเอาออกไปนะครับความเจ็บปวดที่หลายครั้งทีเดียวเราเก็บซ่อนไว้นะครับพี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าความสว่างไม่เคยทำร้ายใครครับแต่ความสว่างทำให้เราเห็นทางกลับบ้าน ฉะนั้นพี่น้องครับความสว่างทำให้เราเกิดสามัคคีธรรมที่แท้จริง นะครับนั่นคือต้องซื่อสัตย์จริงใจนะครับไม่เอาตัวปลอมมาเล่นกันนะครับต้องไม่แสดงบทบาทจอมปลอมนะครับไม่ปิดบังเรื่องความบาปไม่หลอกตัวเองและเมื่อเราซื่อสัตย์ต่อพระเจ้านะครับเราก็ซื่อสัตย์ต่อกันและกันได้นี่คือกุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่งดงามต้องเริ่มต้นซื่อสัตย์กับพระเจ้านะครับไม่เพียงแต่เท่านั้นครับเราต้องการพระโลหิตของพระเยซูชำระเราให้สะอาด เราต้องการพระโลหิตพระเยซูชำระเราจากบาปทั้งหลายทั้งปวง พระโลหิตของพระเยซูเท่านั้นทำให้เราพ้นจากความบาปทั้งสิ้นได้ เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตในความสว่างอย่างมั่นใจครับว่านี่คือพระสัญญาของพระเจ้าพระสัญญาความรอดของพระเจ้าพระสัญญาที่พระเจ้าฟื้นฟูชีวิตของเราในเทศกาลรับเสด็จนี้พี่น้องครับโปรดให้เราได้รับการเตือนจากพระเจ้าว่าพระเมสสิยาเสด็จมาเพื่อไถ่บาปเราครับเพื่อชำระบาปเรานี่คือสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในความรอดนิรันดร์ความรอดของเรานะครับพี่น้องรอดแล้วรอดเลยนะครับเป็นความรอดนิรันดร์และเป็นรากฐานความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพี่น้องฉะนั้นพี่น้องครับแสงของพระเจ้าไม่ใช่แค่ไฟฉายที่จับผิดนะครับแต่เป็นแสงที่รักษาครับพระฤทธิ์ของพระเยซูชำระอย่างต่อเนื่องทำให้เรากลับมาบริสุทธิ์ได้ทุกวัน ฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจนะครับให้เราตรวจสอบตัวเองครับว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างพระเยซูคริสต์จริงๆหรือเปล่า นะครับหรือเรามีชีวิตที่อยู่ในความมืดเรากำลังปกปิดอะไรบางอย่างในชีวิตของเราไหมเรากำลังซ่อนบาปอะไรบางอย่างไหมเรากำลังซ่อนสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังที่เราไม่อยากคนอื่นรู้ไม่อยากคนอื่นเห็นมีไหมครับถ้ามีให้รีบเอาออกมาครับขอพระเจ้าหยิบยกชำระเราให้พ้นจากสิ่งที่เป็นมลทินความชั่วร้ายบาปต่างๆที่เราซ่อนอยู่ ประการต่อไปข้อคิดก็คือว่าเราดำเนินชีวิตในความสว่างโดยสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้าและกับพี่น้องของเรามากน้อยแค่ไหนคำตอบคืออะไรครับพระเจ้ายกโทษเราเรายกโทษให้กับพี่น้องของเราไหมพระเจ้ารักเราเราใช้ความรักของพระเจ้ารักพี่น้องของเราไหมพี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซู พระฤทธิ์ของพระองค์ช่วยให้เราสามารถที่จะคืนดีกันได้ ข้อคิด ข้อที่3ครับพระโลหิตพระเยซูทำให้เราเริ่มต้นใหม่ทุกวันครับและสะท้อนความสว่างสู่โลก ถ้าเราไม่มีพระโลหิตพระเยซูนะครับเราไม่ไว้วางใจพระองค์เราไม่เชื่อมั่นศรัทธาในพระองค์เราไม่มีความเชื่อมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทุกวันและมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะสะท้อนความสว่างของพระเยซูเข้าสู่โลก ฉะนั้นจึงอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราสามารถรับการชำระ ที่มาจากพระโลหิตของพระเยซูได้ทุกวันอย่างต่อเนื่องครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความสว่าง เป็นความสว่างแท้ที่ พบในองค์พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพหลายได้ตอบสนองด้วยความเชื่อในพระองค์เชื่อมั่นใน พระโลหิตพระเยซูและเชื่อไว้วางใจพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยข้าพระองค์หลายให้ไม่ดำเนินอยู่ในความมืดไม่ซ่อนไม่หลบ แต่ขอเปิดชีวิตของข้าพหลายแต่อย่างสัตย์ซื่อให้สัตย์ซื่อต่อพระองค์ขอให้ความสว่างของพระองค์นำข้าพระองค์กลับบ้านและสร้างสามัคคีธรรมที่แท้จริงกับพี่น้องของข้าพระองค์ขอบคุณพระเยซูที่ทรงเป็นความสว่างและที่ทรงเป็นพระผู้ไถ่ชำระความบาปของข้าพหลายทั้งสิ้น ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานกำลังให้ข้าพหลายจะก้าวเดินในความสว่างทุกวันสามารถที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับพระองค์อย่างใกล้ชิดรู้จักกับพระองค์และสามารถที่จะมีสามัคคีธรรมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายโปรดให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นสะท้อนความสว่างสง่าราศีของพระเยซูคริสต์ในเทศกาลรับเสด็จและคริสตสมภพนี้ทั้งหลายพร้อมใจกันอธิษฐานขอกราบทูลพระองค์ที่จะทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพหลายต่อไปด้วยความสว่างแท้ที่มาจากพระเยซูความสว่างแท้ที่เกิดจากการอ่านพระวจนะพระเจ้าความสว่างแท้ที่เกิดจากการไว้วางใจพระองค์อธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ